หาเงิน Facebook ปี 2025 ล่าสุดนะครับนะผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับที่มีไอเดียในการทำคอนเทนต์หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีไอเดียในการทำคอนเทนต์นะครับเดี๋ยววันนี้จะมีบอกในช่วงท้ายคลิปนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับดูให้จบนะครับนะอ่ะโอเคนะครับผมต้องบอกว่าผมเองเนี่ยนะครับนะทำ YouTube เนี่ยมาก่อนนะครับก็คือทำคอนเทนต์เนี่ยบน YouTube ใช่ไหมครับแต่ว่าเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเอาคอนเทนต์ของเราเนี่ยที่อยู่บน YouTube เนี่ยนะครับไปลงใน Facebook เนี่ยได้ด้วยนะครับนะอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ไอเดียแล้วกันนะครับอันนี้เป็นตัวที่ผมทำบน Facebook นะครับนะเพจชื่อว่าครูยูเหมือนกันนะครับคุณสามารถที่จะเจอผมได้ทุกช่องทางนะครับอันนี้มียอดเข้าถึงนะครับนะเดือนนี้ประมาณล้านกว่านะครับแล้วก็คลิปที่ผมทำไปนะครับก็จะมีคลิปสั้นที่เป็นคลิปรีวนะครับแล้วก็ตัววิดีโอนะครับนะแล้วก็ผมก็จะเน้นนะอยู่2อย่างนะครับก็จะมีโพสต์บ้างนะครับนะอันนี้ก็ทำลงไปนะครับและตอนนี้นะครับนะ Facebook เนี่ยนะครับเขาให้เราเนี่ยทำรายได้เนี่ยแบบใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำคลิปหรือว่าทำคอนเทนต์อยู่ผมว่าปีนี้คุณไม่ควรพลาดนะครับเอาละนะครับผมพาทุกคนเนี่ยเข้ามาสู่แถบที่ชื่อว่าภาพรวมนะครับนะอันนี้เป็นรายได้เนี่ยโดยประมาณนะครับผมเนี่ยนะครับเพิ่งเปิดสร้างรายได้ไปเนี่ยเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่ากราฟจะดีขึ้นนะครับนะอันนี้นะครับเป็นรายได้โดยประมาณการนะครับซึ่งรายได้ภาพรวมเนี่ยของ Facebook เนี่ยครับเขาแบ่งออกเป็น2อย่างณตอนนี้นะครับอย่างแรกก็คือการสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับอย่างที่2ก็คือการสร้างรายได้จากระบบที่เรียกว่าระบบดาวนะครับผมจะพาไปดูอันแรกก่อนนะครับนี่นะการสร้างรายได้จากเนื้อหาเนี่ยมีอะไรบ้างครับครูนะครับเนื้อหาต้องบอกว่าเราทำคลิปคลิปเดียวนะครับนะเราสามารถไปลงได้หลายที่นะไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับนะหรือแม้กระทั่ง Facebook หรือว่า YouTube เอ่ยนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยพอมีเวลานะครับคุณก็อาจจะตัดต่อเนี่ยใหม่ก็ได้นะให้เหมาะกับแพลตฟอร์มนั้นๆนะครับแต่โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับนะผมก็จะลงไปทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับนะตรงนี้เนี่ยครับผมเนี่ยนะครับได้ลงเนื้อหาไปนะเดี๋ยวผมมาดูว่ารายได้เนี้ยเกิดขึ้นจากอะไรบ้างกราฟเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ <laughs> นี่นะกราฟแบบว่าพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมบอกงี้ฮะไม่มีติดดอยนะครับนะเหมือนกับใครนะครับที่กำลังเล่นเทรดต่างๆอยู่นะครับเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยนะครับเนี่ยก็พุ่งไปเรื่อยๆนะครับยิ่งพุ่งสูงนะครับโอกาสที่เราเนี่ยทำเงินเนี่ยก็มีเยอะนะครับนะอ่ะโอเคนะครับอันนี้นะครับผมจะพาไปดูก่อนว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำเงินได้จากอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับได้จากวิดีโอครับทุกคนนะอันนี้เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจากวิดีโอนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเอ๊ะนะครับวิดีโอเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะผมยกตัวอย่างนะเพราะเนื่องจากว่าเนี่ยผมเพิ่งเปิดสร้างรายได้ไปเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับทีนี้ตัววิดีโอเห็นไหมครับเนี่ยวิดีโอที่ลงไปเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้รับเงินนะครับอันนี้คืออันที่1นะอันที่2ครับทุกคนคลิปที่เรียกว่า คลิป Reel นะครับนะก็คือคลิปสั้นนั่นเองครับฟังดีๆนะครับตอนนี้หลายคนนะครับนะอาจจะได้รับข่าวมาว่า Facebook เนี่ยนะครับยกเลิกการสร้างรายได้ใช่ครับเขายกเลิกการสร้างรายได้เนี่ยแบบเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแบบใหม่นะครับนะซึ่งประกาศว่าการสร้างรายได้เนี่ยแบบเดิมเนี่ยจะสิ้นสุดลงเนี่ยวันที่ 31 สิงหานะครับแต่ตอนนี้นะครับเขาได้เชิญนะฮะเหล่าครีเอเตอร์ต่างๆนะครับนะเข้ามาร่วมนะครับทดสอบในการสร้างรายได้แบบใหม่เนี่ยที่ชื่อว่าการสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับอันนี้นะอันที่2นะครับเราไปดูนะแบบ Reel นะครับเห็นได้ชัดนะดังนั้นเนี่ยใครที่ทำคลิป Reel คลิปสั้นอยู่นะครับนะไม่ต้องห่วงว่าจะทำเงินไม่ได้นะครับคุณยังทำเงินได้อยู่นี่ผมพาไปดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ยในช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมเปิดสร้างรายได้นะครับก็คือก่อนสงกรานต์เพียงไม่กี่วันนะครับนะอ่ะโอเคเรามาดูกันนะครับนี่คือยอดรายได้ที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับคลิป Reel นะครับนะยังทำเงินอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งตัวผมเองนะครับก็ลงนะฮะในทุกแพลตฟอร์มนะครับในเมื่อเราเนี่ยมีโอกาสทำเงินนะจากเนื้อหาจากคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมว่ามันเป็นโอกาสดีนะฮะคุณเนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนเนี่ยก็มีโอกาสทำเงินได้นะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรตอนนี้นะครับนะทำเงินได้หมดนะครับขอเพียงแค่คุณหาสิ่งที่คุณชอบนะครับหาสิ่งที่คุณรักหาสิ่งที่คุณถนัดนะครับหรือว่าหาสิ่งที่คุณอยากแบ่งปันนะครับอะไรที่เขาเนี่ยนะครับนะไม่เคยเห็นในสิ่งที่คุณเห็นเช่นคุณอยู่ในป่าที่แบบโอ้โหไกลมากนะครับคุณอยู่ต่างจังหวัดที่ทำไร่อยู่คุณก็สามารถที่จะทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยแบ่งปันเนี่ยเนื้อหาให้กับเพื่อนๆได้นะหรือแม้กระทั่งนะครับทุกวันนี้เนี่ยคุณทำอะไรนะเอาชีวิตประจำวันนั่นแหละนะครับที่คุณทำอยู่นะครับนะเอามาทำคลิปนี่คือง่ายที่สุดนะครับนะว่ากันว่านะครับคนที่ทำคอนเทนต์เนี่ยสำเร็จระดับโลกเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยลองทำเนี่ย 1,000 คลิปก่อนนะครับเพียงแค่เริ่มวันละคลิปก็ได้นะคลิปละ1นาทีถึง3นาทีเนี่ยก็ได้นะครับคุณลองทำดูนะว่ามันอาจจะเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ให้คุณเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะอันนี้เป็นคลิปเดียวนะครับ ผมพาไปดูต่อครับนี่เป็นความมหัศจรรย์ที่ผมเองเนี่ยนะครับนะก็คิดว่าเฮ้ยสมัยก่อนเนี่ยนะครับมันยากมากนะที่คุณเนี่ยจะทำเงินจากรูปภาพแต่ตอนนี้เกิดขึ้นแล้วครับนี่คุณแค่มีรูปภาพเนี่ยคุณก็มีโอกาสทำเงินได้คุณแค่มีข้อความพิมพ์ข้อความเนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนเนี่ยสนใจข้อความที่คุณพิมพ์ลงไปนะครับนะคุณก็มีโอกาสทำเงินได้แม้กระทั่งเนี่ยใครที่ชอบเรื่องของสตอรี่ถูกไหมครับคุณก็มีโอกาสทำเงินได้นี่มันเจ๋งจริงครับทุกคนนะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเอ๊ะนะครับยกตัวอย่างอะไรนะครับนี่คือภาพนะครับที่ผมเนี่ยนะครับนะทำมาจาก AI ด้วยครับทุกคนต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ภาพเนี่ยเราเนี่ยนะครับจะวาดเองก็ได้นะหรือว่าจะใช้เครื่องมือต่างๆเนี่ยที่ชื่อว่า AI เนี่ยโอ้โหมันมีเยอะมากนะในการที่คุณเนี่ยสามารถที่จะทำเงินได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เองนะครับผมมีคลาสเรียนที่ชื่อว่าวิดีโอ AI สร้างรายได้นะ คุณสามารถเริ่มต้นนะครับจากการเปลี่ยนข้อความเนี่ยนะครับเป็นภาพนะหรือเปลี่ยนภาพเนี่ยนะครับเป็นวิดีโอ หรือเปลี่ยนข้อความเนี่ยเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ หรือคุณไม่มีข้อความเนี่ยคุณก็สามารถใช้ AI เนี่ยทำได้นะแม้กระทั่ง AI เนี่ยแต่งเพลงได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจในเรื่องของ AI นะ คุณสามารถเริ่มเรียนเนี่ยเรียนออนไลน์เรียนที่ไหนก็ได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับอย่าตกขบวน AI นะ คุณสามารถที่จะเริ่มเรียนได้แล้วนะครับ เรียนออนไลน์ครับเรียนที่ไหนก็ได้นะอ่ะโอเคเรามาดูครับเนี่ยฮะผมให้ดูนะ อันนี้เป็นภาพที่ผมเนี่ยทำขึ้นจาก AI นะครับเนี่ยรายได้ไป3ดอลเนี่ยดูครับตรงนี้คือ 12 เมษายนเนี่ยสดๆร้อนๆเลยนะครับนะอันนี้คือเพิ่งทำไปนะครับ แล้วก็เป็นภาพที่เจนขึ้นมาจาก AI ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อความนะครับนะพวกนี้เป็นข้อความแล้วก็นี่ก็เป็นภาพ นี่ก็เป็นภาพ AI เหมือนกันนะครับนะอันนี้ต้องบอกว่าเราก็สามารถที่จะทำเงินจากรูปภาพและข้อความได้นะครับและตอนนี้เองนะครับมีสิทธิพิเศษใหม่ๆก็คือโบนัสพิเศษนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมนะครับนะได้รายได้จากโบนัสขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาเล่าให้กับเพื่อนฟังว่าเอ๊ะนะครับ Facebook เนี่ยนะครับนะโอ้โหค่อนข้างมีรายได้หลากหลายมากครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับ อันนี้เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจากเนื้อหานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจากระบบดาวนะครับ อันนี้ก็จะมีคนเนี่ยนะครับให้ดาวเนี่ยในคอนเทนต์ของเรานะครับ คนที่ทำคอนเทนต์ลงเพจนะครับ ก็สามารถที่จะรับเงินได้นะครับนี่อย่าลืมนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยดูอยู่บน Facebook นะครับแล้วเกิดถูกใจคอนเทนต์นี้นะครับ คุณสามารถที่จะให้ดาวกับคอนเทนต์นี้ได้นะ แล้วผมก็จะเอาคอนเทนต์ดีๆเนี่ยมาฝากทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนะครับรูปแบบในการทำเงินนะครับในการสร้างรายได้เนี่ยมีกราฟค่อนข้างสวยนะครับนี่นะครับสามารถที่จะดูเนื้อหาได้ทั้งหมดนะครับ คุณสามารถที่จะกดดูเนื้อหาต่างๆ ได้เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเนี่ยที่ผมเนี่ยนะครับลงไปเห็นไหมฮะเนื้อหาส่วนใหญ่ของผมเนี่ยนะครับก็จะสอนในเรื่องของนะการสร้างรายได้นะครับนะจากออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักที่ผมทำรายได้เนี่ยอยู่บน YouTube นะครับ แล้วก็เป็น Facebook นะครับ อันนี้ผมก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังว่าเอ๊ะนะฮะ Facebook เนี่ยมีโอกาสทำเงินได้อย่างไร แล้วก็มี TikTok ด้วยนะครับ และแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำเงินออนไลน์นะครับ แล้วก็ผมก็จะเสริมในเรื่องของความรู้ในส่วนของการตลาดนะครับ ในการที่เราจะวางแผนนะครับในการทำคอนเทนต์นะครับ หรือแม้กระทั่งการโปรโมทนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ SEO หรือแม้กระทั่งการยิงโฆษณานะครับนะ อันนี้ ผมก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ แล้วมาพูดถึงเรื่องของการทำคอนเทนต์สำหรับใครที่ไม่มีไอเดียเลยนะครับ ตอนนี้คุณปฏิเสธไม่ได้แล้วว่า โอ้ครูนะไม่มีไอเดียในการทำเนี่ยต้องทำยังไง ผมมีตัวช่วยครับ มันชื่อว่า ChatGPT ซึ่งคุณสามารถใช้ฟรีได้เลยนะครับ เน้นย้ำอีกทีนึงนะครับว่าฟรีโอเคนะครับ เราเข้าไปที่ตัว ChatGPT นะครับ เราสามารถใช้แบบฟรีได้เลยนะ แต่นี้นะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ AI เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับนะ ผมก็เลยจ่ายตังไปในเรื่องของการใช้ ChatGPT นะครับอ่ะโอเคนะครับ เราจะลองดูนะปุ๊บนะครับ ผมพิมพ์คำว่า 99 ไอเดียทำคอนเทนต์ คุณก็ลองไปพิมพ์แล้วก็ลองดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับ แน่นอนนะ 99 ไอเดียนะครับ ที่คุณสามารถใช้ได้กับ YouTube Facebook TikTok นี่ มันรู้เลยครับว่าเราเนี่ยนะครับจะเอาไปทำอะไรนะหรือว่าแม้แต่บล็อกต่างๆนะครับนี่ก็คือคุณนะฮะสามารถที่จะทำคอนเทนต์เนี่ยไปลงในบล็อกในเว็บไซต์นะครับนะคุณก็มีโอกาสเนี่ยทำเงินผ่านเนื้อหาต่างๆได้ครับอ่ะเรามาดูครับว่าเจ้าไอเดียต่างๆเนี่ยเขาเสนออะไรเราบ้างนะครับ ChatGPT เนี่ยนะครับนะเป็น AI ที่สามารถที่จะหนึ่งเลยนะครับ เปลี่ยนข้อความนะเป็นข้อความที่มากขึ้น คุณสามารถถามอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับสองนะครับนะเขาสามารถที่จะสร้างเป็นรูปภาพได้ อย่างที่ผมสร้างรูปภาพเนี่ยลงอยู่ในเพจใช่ไหมครับ แล้วก็ทำเงินได้โอเคไหมคุณเนี่ยฮะสร้างไป 1 รูป คุณก็มีโอกาสทำเงินได้ นิดหน่อยเมื่อกี้ 3 ดอลใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าคุณสร้างเนี่ย100 รูปนี่นะฮะมันก็จะเป็นแนวทางให้คุณทำเงินได้มากขึ้นนะอ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้คอนเทนต์เล่าเรื่องตัวเองประสบการณ์ตรง คุณเกิดมาเนี่ยคุณมีประสบการณ์อะไรบ้างนะครับ ตอนคุณเป็นเด็กๆนะสมมติว่าคุณเรียนมัธยมอยู่เนี่ยฮะคุณก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวข้องกับมัธยมนะครับนะเช่น สรุปเนื้อหาประจำวันที่คุณเรียนมาก็ยังได้เลยถูกไหมครับนะหรือว่าดูว่าเอ๊ะนะครับคุณไป โรงเรียนเนี่ย1วันนะหรือว่าคุณไปมหาวิทยาลัยเนี่ย1วันนะครับคุณมีอะไรที่อยากเล่าให้กับเพื่อนๆฟังเนี่ยอาจจะเอามาเล่าสัก1นาทีก็ได้นะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเนื้อหาความรู้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเนื้อหาอะไรที่คุณพบว่าเอ๊ะมันแปลกๆ หรือว่าไปมหาลัยเนี่ยนะครับ คุณไปเจออะไรที่มหาลัยเนี่ยสระว่ายน้ำแล้วก็มีอะไรแปลกๆอยู่บนสระหรือคุณไปเจออะไรที่ คุณอยากที่จะนำเสนอมุมบางมุมเนี่ยของมหาวิทยาลัยให้กับเพื่อนๆดูเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับนะแชร์เรื่องราวความสำเร็จนี่หรือว่าความล้มเหลวนะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องแชร์ความสำเร็จอย่างเดียวนะคุณสามารถแชร์ความล้มเหลวเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับนะผมเนี่ยก็มีความล้มเหลวเกิดขึ้นเหมือนกันนะผมเนี่ยครับก็เป็นลงทุนนะครับในการ ซื้อนะเครื่องขุดพวกเครื่องขุดต่างๆนี่ใช่ไหมครับเขาก็จะว่าเครื่องขุดคริปโตเลยครับนะต่อมาเนี่ยราคาเนี่ยโอ้โหมัน ลงแบบหนักมากนะครับนะเท่ากับว่าอันนี้เราก็สูญเงินไปจากการทำเครื่องขุด อันนี้ก็จะเป็นความล้มเหลวที่เราสามารถที่จะมาแชร์ได้นะอ่ะโอเคนะครับแชร์เรื่องราวความสำเร็จนี่ฮะผมเองนะครับนะก็ทำ YouTube ไปจนถึงแสน Subscriber นะครับก็จะได้โล่แบบนี้นะครับนะก็จะมีไอเดียต่างๆนะในการทำ YouTube คุณสามารถเข้าไปดูในช่องครูยูดูแล YouTube ได้นะครับนะก็จะสอนในเรื่องของการดูแลช่อง YouTube ต่างๆนะครับนะที่จากศูนย์นะครับเป็นจนถึงแสน Subscriber อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของความสำเร็จ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้กับเพื่อนๆดูนะว่าเราสามารถที่จะแชร์เรื่องราวต่างๆได้นะรีวิววันหนึ่งของคุณนี่ฮะ5สิ่งที่เรียนรู้จากปีที่ผ่านมานี่เห็นไหมนะครับไอเดียต่างๆนะฮะสรุปบทเรียนนะฮะจากชีวิตจากความผิดพลาดเห็นไหมครับคุณสามารถเล่าได้หมดเลยนะวิดีโอก่อนหลังที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่เห็นไหมคุณมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างนะครับในช่วงที่ปีที่ผ่านมานะกับปีใหม่นี้อันนี้คุณสามารถเล่าได้หมดเลยนะครับ ประสบการณ์เปลี่ยนงานเรียนจบลาออก แน่นอนครับนะ เราเนี่ยนะครับมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายยิ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณอายุสัก 30-40 เนี่ยคุณสามารถที่จะเล่าเรื่องพวกนี้ได้เลยนะเปลี่ยนงานมากี่งานแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เรียนจบนะคุณเรียนจบปุ๊บเนี่ยนะครับคุณก็มาเล่าได้ลาออกนะฮะก็เล่าได้เช่นเดียวกันนะครับนะความลับที่ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับคุณนี่คุณสามารถที่จะนะนี่คือแบบว่ามันอาจจะทำให้คนเนี่ยอยากรู้นะว่าเอ๊ะนะครับความลับที่มีใครรู้นะฮะเกี่ยวกับคุณนะครับนะเส้นทางการสร้างรายได้ของคุณนี่เราสามารถที่จะเล่าได้นะ เช่นผมเนี่ยครับมาเล่าว่าเอ๊ะนะเส้นทางในการทำเงินใน Facebook เป็นอย่างไรอันนี้วันนี้เห็นไหมนะครับนะเชื่อความเชื่อผิดๆที่คุณเคยเชื่อนี่เห็นไหมครับสิ่งที่คุณอยากบอกตัวเองในอดีต อันนี้มันเยอะมากเลยครับ ต่อไปนะผมยกตัวอย่างนะคอนเทนต์ให้ความรู้ how to ยกอย่างเช่นนะครับนะตอนนี้นะครับผมเนี่ยกำลังทำคอนเทนต์เนี่ยที่เน้นเรื่องของการให้ความรู้ถูกไหมครับนะอ้าว how to ในการทำเงินนะฮะสอนทำอะไรสักอย่างนะครับ อธิบายคำศัพท์ยากๆ หรือแม้กระทั่งคุณสามารถสรุปหนังสือได้นะครับ ซึ่งคุณนะครับนะสามารถที่จะทำได้นะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเรื่องของความรู้นะครับ คุณสามารถที่จะทำได้หมดเลยนะ แชร์ความรู้นะแอปต่างๆนะครับ อธิบายแนวคิดคอนเซปต์โอ้มันมีเยอะมากเลยนะครับนะสอนวิธีการเริ่มต้นอาชีพนะครับ อันนี้มีเยอะมากนะครับคอนเทนต์แบบให้แรงบันดาลใจก็ได้นะครับคำคมเปลี่ยนชีวิต <laughs> เห็นไหมนะครับนะบอกเรื่องราวที่คุณนะครับชื่นชอบนะครับแชร์เบื้องหลังความสำเร็จนี้เยอะมากเลยนะครับนะแชร์เป้าหมายชีวิตนะครับนี่เยอะมากเลยนะครับวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจนะครับนะใน 30 วินาทีคอนเทนต์เกี่ยวกับการเงินนี่นะครับวิธีหาเงินออนไลน์เห็นไหมอันนี้ผมก็เชื่อมโยงไปถึงวิธีการหาเงินออนไลน์ด้วยนะครับรายได้เสริม Passive Income อันนี้ก็จะเน้นพวกที่หาเงินนะมีค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่เป็นไอเดียต่างๆนะครับนะวางไว้ไอ้ตรงใต้คลิปนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เจอก็ไปหาตาม Facebook ผมหรือว่า YouTube ผมนะครับก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ไวรัลนะครับเล่นกับกระแสนะคุณอาจจะมีคลิปต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับเล่นกับกระแสบ้างนะครับนี่เยอะเลยนะครับนะแล้วก็เป็นไอเดียต่อไปก็คือคอนเทนต์เกี่ยวกับการสอนหรือว่าติวนะฮะติวสอบใน3นาทีนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับ กำลังที่จะสอนบางวิชาอยู่ คุณสามารถที่จะเอาเคล็ดลับบางอย่างนะครับ มาลงสอนได้นะ อธิบายสูตรคณิตศาสตร์เห็นไหมเล่าประวัติศาสตร์ยังได้เลยนะฮะทุกสาขาวิชานะครับนะคุณสามารถทำตรงนี้ได้หมดเลยนะครับคอนเทนต์พัฒนาตัวเองนะเทคนิคเลิกผัดวันประกันพรุ่งอันนี้ก็จะน่าสนใจนะครับนี่เริ่มต้นวันให้มีพลังทำยังไงนะครับนี่เยอะๆเลยนะครับสรุปหนังสือก็ได้นะครับนะคอนเทนต์เกี่ยวข้องกับทดลองเปรียบเทียบนะครับนะนี่ก็สามารถที่จะทำได้นะครับนะทดลองใช้ชีวิตแบบคนดัง1วันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับเป็นคนดังเป็นดารานะฮะนะหรือว่า เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับคุณก็สามารถที่จะทำตรงนี้ได้นะครับเป็นคอนเทนต์นะคอนเทนต์นะครับขายของรีวิวนี่นะครับนี่เป็นคอนเทนต์ยอดฮิตนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลังที่จะขายสินค้านะครับคุณสามารถที่จะรีวิวของได้เลยนะ1คุณรีวิวสินค้าเนี่ยนะครับคุณขายสินค้าได้ถูกไหมครับคุณเป็นผู้ประกอบการนะคุณเป็นเจ้าของสินค้านะครับนะหรือว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทอยู่คุณรีวิวลงไปปุ๊บเนี่ยคุณขายสินค้าได้ครับแล้วก็คุณยังเป็นนะครับนะมีโอกาสรับเงินเนี่ยจากการที่คนเนี่ยเพียงแค่มาดูสินค้าของคุณนี่ฮะมันเจ๋งไหมครับได้เงิน2ต่อนะต่อที่1นะครับคุณอาจจะเล่าเรื่องสินค้าของคุณนะครับโดยการบอกแค่ว่าวิธีการที่แก้ปัญหาโดยการที่เขาเนี่ยต้องใช้สินค้าของคุณเนี่ยคืออะไรหรือแม้กระทั่งว่ามาเล่าว่าสินค้าของคุณเนี่ยนะครับมันใช้ยังไงนะครับนะวิธีการใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะได้เงิน2ต่อ1นะครับได้จากการที่คุณเล่าวิธีการที่ใช้สินค้า2นะครับเขาถูกใจเขาก็ซื้อสินค้าคุณนี่ครับนะเราสามารถที่จะทำเงินได้จากตรงนี้ได้นะครับคอนเทนต์แบบสนุกสนุกนี่เล่นมุกโอ้อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่สายบันเทิงตลกตลกนะครับคุณสามารถที่จะทำได้หมดเลยนะครับ99นะครับไอเดียคอนเทนต์ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะครับนะทุกช่องทางนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเรื่องของการหาเงินออนไลน์นะครับนะแล้วก็การตลาดออนไลน์ต่างๆนะครับพิมพ์แค่ว่าครูยูนะครับนะคุณก็จะเจอผมในทุกช่องทางครับสำหรับวันนี้ผมครูยูไปแล้วครับถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมแชร์เก็บไว้นะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามครูยูดูแล YouTube ไว้ และกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเพื่อแจ้งเตือนความรู้ดีๆก่อนใคร